วันนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน แผ่นดินไหวที่ทำให้ชีวิตของหลายคนเปลี่ยนแปลงโดยฉับพลัน บางคนหนีตายลงมาจากตึก บางคนสูญเสียคนที่รักจากเหตุการณ์ตึกถล่ม ผมต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัวที่สูญเสียด้วย เราไม่รู้จริงๆนะว่าวันสุดท้ายของเราจะมาถึงเมื่อไหร่ มันเหมือนเป็นคำเตือนที่ทำให้ทุกคนหันมาจัด priority ใหม่ ชีวิตของเราช่างเปราะบางเหมือนฝุ่นผง วันนี้อยู่ดีๆ พรุ่งนี้อาจจะไปแล้วก็ได้ โลกนี้ไม่ได้สวย โลกนี้ไม่ได้สามารถให้ความมั่นคงที่แท้จริงกับเราได้ แม้ว่าคุณจะรวยหรือจน ไม่มีใครรับรองได้ว่า เราจะตื่นขึ้นมาพบแสงอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้ และนี่คือเหตุผลสำคัญ ที่เราควรเปิดใจ และเชื่อในพระเจ้าในวันนี้ พระเจ้าเป็นความหวังที่ไม่เคยสั่นคลอน ความหวังที่คุณมีให้กับสิ่งที่อยู่ในโลกนี้ มันไม่แน่นอน ตำแหน่งงานของคุณ เงินทองหรือชื่อเสียง ไม่สามารถช่วยคุณได้ตลอดไป มาถึงวันที่คุณกำลังเผชิญความตาย สิ่งเหล่านั้นแทบจะไม่มีความหมาย แต่เมื่อคุณหันมาพึ่งพระเจ้า คุณจะพบกับความสุข และความมั่นใจ ในสิ่งที่โลกนี้ไม่สามารถให้คุณได้ ทุกอย่างในโลกนี้จะสั่นคลอน แต่พระเจ้าคือที่พึ่งที่เดียว ที่จะไม่เปลี่ยนแปลง พระเยซูพูดไว้ว่าเราเป็นการคืนชีพและชีวิต ผู้ที่เชื่อในเราจะมีชีวิตแม้ตายไปแล้ว และคนทุกคนที่มีชีวิตอยู่ และเชื่อในเราจะไม่มีวันตาย เชื่อเรื่องนี้ไหม พระเยซูบอกว่าความตายทางกายภาพ ไม่ใช่จุดสิ้นสุดของชีวิตของคุณ ยังมีโลกหลังความตายที่รอคุณอยู่ และผู้ที่เชื่อเท่านั้นที่จะได้รับชีวิตอมตะในสวรรค์ ส่วนคนที่ไม่เชื่อก็จะได้รับกรรมที่ทำไว้ในนรก อย่ารอให้ถึงวันที่สายเกินไป ใช้ชีวิตวันนี้เหมือนว่ามันเป็นวันสุดท้ายของคุณ ใช้ทุกช่วงเวลาอย่างมีคุณค่า เปิดใจ ให้พระเจ้า และพระเจ้าจะไม่ทำให้คุณผิดหวัง ให้โอกาสตัวเองได้รับความรักและความคุ้มครองจากพระเยซู ถ้าคุณอยากมั่นใจว่าจะได้ไปสวรรค์อย่างชัวร์ๆให้ดูคลิปที่แปะไว้ด้านบนนี้เลย อย่าลืมว่าไม่มีการรับประกันว่าวันพรุ่งนี้จะมาถึง แต่วันนี้เรามีโอกาสที่จะเลือกเส้นทางที่ดีที่สุดในชีวิตของเรา